สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการศุภาลัย พาร์ค แครายงามวงวานนะครับผม ห้องนี้จะอยู่ชั้น 21 นะครับ ขนาดห้องคือ 49 ตารางเมตร เป็น type 1ห้องนอน เป็นห้องใหญ่เลย ความพิเศษของห้องนี้ก็คือประตูห้องนะครับ เป็นระบบดิจิตอลล็อก ซึ่งสามารถสแกนนิ้วกดรหัส หรือว่าใช้คีย์การ์ดแตะได้นะครับ อันนี้เราติดเพิ่มมานะครับ ทางโครงการไม่ได้มีให้นะเนี่ยเข้ามาเราก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นใหญ่ ๆ ก่อนเลยครับผม โซฟาเรามีให้นะครับ แต่ว่าพอดีคนเช่าเก่าเขาไม่เอาเราก็เลยขนออกไปนะครับ แล้วก็มี ทีวีนะครับผมทีวีก็มีชั้นวางของให้ครับอันนี้ โต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้2ตัวนะครับผมแล้วก็แอร์ Carrier นี่เครื่องใหญ่เพิ่งจะเปลี่ยนไปนะครับแอร์นี้ยังใหม่มากๆอยู่เลย แล้วก็ตัวครัวเนี่ยก็จะมีกระจกฉากกั้นนะครับ เปิดปิดก็คือกั้นไม่ให้กลิ่นเข้ามาครับผมแล้วก็มีตู้เย็นมีเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานนะครับผมแล้วก็ไมโครเวฟพร้อมกับเครื่องซักผ้าครับผม ตัววิวของห้องนี้นะครับผมก็จะเป็นวิวที่มุ่งหน้าไปทางสะพานพระนั่งเกล้านะครับผมวิวก็จะค่อนข้างโปร่งค่อนข้างเคลียร์เลย ชั้น 21 ก็อากาศดีครับ ถัดมานะครับเราก็จะ เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ในโซนของห้องนั่งเล่นนะครับไม่ได้อยู่ในโซนของห้องนอน ห้องน้ำเนี่ยจะแยกโซนแห้งโซนเปียกก็คือมีฉากกั้นอาบน้ำให้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้1เครื่องนะครับผมแล้วก็ตัวสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นสุขภัณฑ์มาตรฐานที่ทางศุภาลัยเขาให้มาครับผม ภายในห้องนอนจะมีโต๊ะทำงาน จะเรียกโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะครับอยู่1ตัวครับผมพร้อมกับมี ตู้เสื้อผ้าแบบบานสไลด์นะครับ บานใหญ่เลยเป็นตู้2บานสไลด์ พร้อมกับที่นอนจะเป็น king size หรือว่าไซส์6ฟุตนะครับ ภายในห้องนอนก็จะมีแอร์ให้1เครื่อง นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ตัวระเบียงห้องเนี่ยจะกว้างมากๆเลยครับ ระเบียงเนี่ยสามารถ วางโต๊ะนั่งจิบกาแฟนั่งหรือว่าปลูกต้นไม้นิดๆหน่อยๆได้ครับเนี่ยระเบียงก็จะสามารถมองเห็นวิวได้ เหมือนกัน คอนโดศุภาลัย พาร์ค แครายงามวงวานนะครับผมชั้น 21 ขนาดห้องคือ 49 ตารางเมตร เป็น type 1ห้องนอนเป็นห้องใหญ่เลยนะครับเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้ามีให้ครบตามนี้เลย ปล่อยเช่าเพียงเดือนละ 8,500 บาทเท่านั้น ราคารวมส่วนกลางแล้ว สิทธิ์จอดรถยนต์ใช้ได้ 1 คันนะครับผมใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม